ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 519 จบงานล่าวิญญาณตอนที่ 1เมื่อมีเจ้าแกะโง่อยู่กับพวกเขา อูเสือและกลุ่มของนางจึงตัดสินใจเลิกล้มการล่าสัตว์อสูร ทุกคนกำหนดการเดินทางกลับในเช้าตรู่ของวันรุ่งขึ้น และนั่นถือเป็นการจบงานล่าวิญญาณของพวกเขา งานล่าวิญญาณในครั้งนี้มีความหมายแตกต่างกันไปกับศิษย์แต่ละคน บางคนก็เป็นเหมือนงานล่าวิญญาณครั้งก่อนๆ ส่วนบางคนก็เป็นประสบการณ์ที่ลืมไม่ลง แต่กับศิษย์อีกกลุ่มหนึ่งนั้น ชีวิตของพวกเขาจบสิ้นที่นี่ ภายในส่วนลึกอันมืดทึบของป่าประลองวิญญาณ ศิษย์หลายกลุ่มเริ่มต้นกลับกลุ่มแล้วกลุ่มเล่า บางกลุ่มกลับมาอย่างมีความสุข ในขณะที่บางกลุ่มกลับมาอย่างเศร้าสลดหดหู่ มีจำนวนหนึ่งที่มีบาดแผลอยู่บนร่างที่เหนื่อยล้าหมดแรง และถูกเพื่อนร่วมกลุ่มแบกมา พวกผู้เยาว์ที่เหน็ดเหนื่อยตรากตรำมาตลอดงานล่าวิญญาณ ต่างก็ปลาบปลื้มยินดี ที่ในที่สุดก็ได้ออกจากป่าประลองวิญญาณแล้ว คนที่แข็งแกร่งมีโอกาสพิสูจน์ความแข็งแกร่งและพลังของพวกเขา ด้วยการฆ่าสัตว์อสูรต่างๆ ในขณะที่คนที่อ่อนแอได้ตกเป็นเป้าหมายที่ถูกพวกสัตว์อสูรและศิษย์คนอื่นๆไล่ล่าอย่างไร้ความปราณี พวกเขาต้องเอาชีวิตรอดด้วยการวิ่งหนี และซ่อนตัวอยู่ในทุกๆวัน สร้างประสบการณ์อันทนทุกข์ให้กับพวกเขา พวกอาจารย์ก็นับจำนวนศิษย์ที่กลับมาทีละคนทีละคน และบันทึกจำนวนหินวิญญาณที่พวกเขาได้มา บางคนก็มีจำนวนที่น่าทึ่ง ส่วนบางคนกลับมามือเปล่า อารมณ์ความรู้สึกทุกแบบสามารถพบเห็นได้ อูเสวียและกลุ่มของนางกลับมาไม่เร็วและไม่ช้าจนเกินไป เมื่อพวกเขาเดินเข้าไปในค่ายพัก ที่นั่นเต็มไปด้วยศิษย์คนอื่นๆที่กลับมาก่อนหน้าพวกเขาแล้ว สำหรับคนส่วนใหญ่นั้น ความตึงเครียดที่แบกมาตลอด7วัน ในที่สุดก็ได้ผ่อนคลายสักที พวกศิษย์ต่างก็เกาะกลุ่มกัน พลางแบ่งปันประสบการณ์ทรมานทรกรรมของพวกเขา แม้ว่าจะมีความเกินจริงไปมากก็ตาม แต่ก็ไม่มีใครคิดจะแย้งหรือขุดคุยเรื่องราวของพวกเขาในตอนนั้น ทุกคนต่างก็ต้องการความบันเทิงบ้าง ในขณะที่ให้ร่างกายและจิตใจของพวกเขาได้พักผ่อน เมื่ออูเสือและกลุ่มของนางกลับมาถึง อาจารย์ที่บันทึกคะแนนของพวกเขาก็เป็นคนที่พวกเขาไม่เคยพบมาก่อน พวกเขาจึงส่งหินวิญญาณระดับต่ำไม่กี่ก้อน เพื่อปัดเรื่องให้พ้นๆไป และไม่สนใจคิวที่เลิกขึ้นของอาจารย์เลยแม้แต่น้อย ในตอนแรก ฟ่านฉีตั้งใจจะส่งหินวิญญาณทั้งหมดที่เขามีไปให้กับอาจารย์ แต่เมื่อเขาเห็นสิ่งที่อูเสือและคนอื่นๆทำ เขาก็เก็บหินวิญญาณส่วนใหญ่เอาไว้ และยื่นส่งไปให้แค่ไม่กี่ชิ้นเท่านั้น ฟ่านฉี ครั้งหน้าที่เข้าร่วมงานล่าวิญญาณ อย่าจับกลุ่มกับพวกศิษย์ที่ไร้ประโยชน์อีกล่ะ อาจารย์ที่ทำหน้าที่บันทึกคะแนนของพวกเขาเห็นผลงานของฟ่านฉีแล้ว ก็ทำการขมวดคิ้วทันที ฟ่านฉีนั้นมักจะเป็นดาวเด่นของสำนักศึกษาเฟิงหัวอยู่เสมอ และนิสัยที่ซื่อตรงมีคุณธรรมของเขา ก็ทำให้เขาเป็นที่รักของบรรดาอาจารย์ ทั้งๆที่เขาเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุด หรือมีพลังมากที่สุดอยู่แล้ว เหล่าครูก็ยังคาดหวังในตัวของฟ่านฉีมากอยู่ดี เมื่อฟ่านฉีเข้าร่วมงานล่าวิญญาณครั้งที่แล้ว เขาอาจจะไม่ได้หินวิญญาณมาได้มากที่สุด แต่ผลงานของเขาก็ยังเหนือกว่าคนส่วนใหญ่มากทว่าครั้งนี้จำนวนหินวิญญาณที่ฟ่านฉีได้มานั้น น้อยกว่าเดิมเป็นอย่างมากเลย และยังเป็นหินในระดับต่ำทั้งหมด ไม่มีแม้แต่หินระดับกลางอยู่เลยสักก้อนเดียว อาจารย์คนนั้นตำหนิเรื่องผลงานต่ำกว่ามาตรฐานของฟ่านฉีว่าเป็นเพราะอูเสวียและพวกศิษย์จากสาขาย่อย ฟ่านฉีก็ได้แต่ยิ้มแย่ๆให้อาจารย์ และไม่พูดอะไรออกมา ตลอด7 วันในงานล่าวิญญาณ เขาไม่ต้องออกแรงอะไรมากเลย มีเชียวชูกับเพื่อนๆอยู่ในกลุ่มด้วยแบบนี้ แทบจะไม่มีโอกาสให้เขาได้ทำตัวมีประโยชน์เลยแม้แต่น้อย หลังจากที่บันทึกผลงานของพวกเขาแล้ว เชียวชูและคนอื่นๆอีก3คนก็ไปยังที่พักของศิษย์จากสาขาย่อย อูเสวียก็บอกลาพวกเขา และในขณะที่พวกเขากำลังจะจากไปนั่นเอง ฟ่านฉีก็วิ่งเข้าไปหาพวกเขา เชียวชู พวกเจ้ารอเดี๋ยว เชียวชูก็หันกลับมาอย่างงงๆ เขาเห็นฟ่านฉีวิ่งมาที่พวกเขา หอบหายใจอย่างหนัก แต่มีรอยยิ้มกว้างบนใบหน้า พี่ใหญ่ฟ่าน มีอะไรหรอ เชียวชูมีความประทับใจที่ดีต่อฟ่านฉี หินวิญญาณพวกนี้เป็นของพวกเจ้าทุกคน ฟ่านฉีหยิบเอาหินวิญญาณทั้งหมดที่เขาซ่อนเอาไว้ออกมา และวางลงบนมือของเชียวชู ทำไมเจ้าไม่ส่งให้อาจารย์ล่ะ เชียวชูรู้สึกประหลาดใจ เพราะน้ำหนักของหินวิญญาณในมือเขานั้น ใกล้เคียงกับที่พวกเขาแบ่งกันให้กับฟ่านฉี ฟ่านฉีก็ตอบอย่างเขินๆเล็กน้อยว่า ในงานล่าวิญญาณครั้งนี้ข้าไม่ได้ช่วยอะไรมากนัก หินทั้งหมดนี้ควรเป็นของพวกเจ้าทุกคน ข้าไม่อาจเอาความดีความชอบจากความพยายามของพวกเจ้าได้หรอก ข้ายังมีเรื่องต้องจัดการตรงโน้น ดังนั้นข้าไปก่อนนะ เอาไว้คุยกันใหม่ แล้วฟ่านฉีก็หันหลังวิ่งจากไปโดยไม่รอคำตอบของเชียวชูเลย เชียวชูก็เกาหัวแบบงงๆ ในขณะที่หลงลั่วก็หัวเราะออกมา ฟ่านฉีนั้นอาจจะไม่ได้ยืดหยุ่นไปบ้างเล็กน้อย แต่เขาก็มีความซื่อสัตย์และยุติธรรม ช่างเป็นคนดีจริงๆยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 520 จบงานล่าวิญญาณ ครั้งที่2ภายในที่พักที่พลุกพล่านจอแจ ร่างร่างหนึ่งได้ดึงดูดสายตาผู้คนมากมายให้หันมา พวกผู้เยาว์ที่จับกลุ่มกันพูดคุย ก็พลันหันมาจับจ้องร่างนั้นโดยไม่ละสายตา อูเสือเดินเข้าไปอย่างช้าๆในเขตที่พัก ส่วนเจ้าแมวดำตัวน้อยก็นั่งพักอยู่บนไหล่ของนางอย่างเกียจคร้าน แต่สิ่งที่ทำให้สายตาทุกคู่หันมาจับจ้องนั้น ย่อมเป็นท่านแบะแบะตัวน้อยที่วิ่งเหยาะๆตามหลังอูเสวียมา เจ้าลูกแกะตัวน้อยที่ดูอ่อนแอวิ่งตามติดเป็นเงาของอูเสวีย ราวกับเป็นหางเล็กๆของนาง ร่างเล็กๆที่ดูนุ่มนิ่มปุกปุยนั้น ดึงดูดสายตารักใคร่จากเด็กสาวได้ 2-3 คน แต่ศิษย์ผู้ชายส่วนใหญ่พ่นลมออกมาทางจมูกอย่างเย้ยหยันเมื่อเห็นภาพนั้น ที่ป่าประลองวิญญาณนั้นเต็มไปด้วยสัตว์อสูรทุกชนิด มีตั้งแต่สัตว์อสูรระดับผู้พิทักษ์ที่แข็งแกร่งที่สุด ไปจนถึงสัตว์อสูรระดับต่ำที่อ่อนแอที่สุด ซึ่งสัตว์อสูรระดับต่ำบางตัวก็ไม่แม้แต่จะทำท่าโจมตี และเป็นเป้าหมายแรกของศิษย์หลายคน พวกมันมักจะมีลักษณะเหมือนท่านแบะแบะ ตัวเล็กจิ๋ว ดูบริสุทธิ์ไร้พิษภัย ผู้คนก็สามารถบอกได้ทันทีว่า แค่เหลือบตามองดูครั้งเดียว พวกมันก็เป็นสัตว์อสูรระดับต่ำแล้ว ใบหน้าของอูเสวียนั้นเป็นที่รู้จักในทางชาวโชและเรียกว่าแทบจะเป็นคนดังในสำนักศึกษาเฟิงหัวเลย ศิษย์ทุกคนจำนางได้เพียงแค่ชำเลืองมองครั้งเดียว การเข้าไปในป่าประลองวิญญาณและนำสัตว์อสูรระดับต่ำออกมาด้วยทำให้ศิษย์คนอื่นๆมองว่าอูเสวียเป็นตัวตลก ด้วยพลังของเขาแล้วนั้นข้าละสงสัยนักว่าเขาจะสามารถฆ่าสัตว์อสูรระดับต่ำที่ตามหลังเขาอยู่ได้หรือเปล่า ไม่อย่างนั้นทำไมถึงอยากจะมีสัตว์อสูรที่อ่อนแอแบบนั้นตามติดทุกฝีก้าวด้วยล่ะ <laughs> ผู้เยาว์คนหนึ่งที่เกลียดชังอูเสวียมาตลอด อดไม่ได้ที่จะบ่นกับเพื่อนของเขาด้วยน้ำเสียงที่ชิงชัง เขาอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งมากนัก แต่ก็ไม่มีใครสู้เขาได้หรอก เรื่องความหน้าด้านหน้าทนน่ะเกาะติดฟ้านฉีแบบนั้นก็ต้องผ่านงานล่าวิญญาณมาได้โดยปลอดภัยอยู่แล้ว ดูเหมือนเขาจะมีผลงานที่ไม่ดีเท่าไหร่นะ เจ้าก็รู้ว่าพวกศิษย์จากสาขาย่อยน่ะ บาดเจ็บล้มตายกันอยู่เสมอ ถ้าไม่ใช่เพราะมีฟ้านฉีคอยปกป้องแล้วก็ เจ้าสารเลวนั่นก็คงมีชีวิตรอดกลับมาถึงที่นี่ไม่ได้หรอก เมื่อกี้ข้าก็เห็น รอบนี้ศิษย์พี่ฟ้านทำผลงานได้ไม่ดีเลย ปลิงพวกนั้นลากเขาให้ต่ำลงชัดๆ ถ้าไม่ใช่เพราะพวกนั้นแล้วก็ศิษย์พี่ฟ้านย่อมไม่ทำผลงานได้น่าผิดหวังอย่างนั้นหรอก พวกผู้เยาว์หลายคนรวมกลุ่มกันวิพากษ์วิจารณ์และกล่าวโทษอูเสวีย ผู้เยาว์คนหนึ่งที่บังเอิญผ่านมาก็หยุดเดินกระทันหัน และจ้องมองพวกเขาด้วยใบหน้าบูดบึ้ง อูเสวียไม่ใช่คนแบบที่พวกเจ้าพูดแบบนั้นหรอกนะ พวกผู้เยาว์ที่กำลังสนุกปากกับการประณามและดูหมิ่นเหยียดหยาม ก็พลันหยุดและหันหน้ามอง พวกเขาพบว่าเป็นศิษย์พี่จากฝ่ายสัตว์อสูรวิญญาณ ศิษย์พี่คนนั้นไม่ได้โดดเด่นอะไร แต่ทุกคนรู้จักเขาเพราะเหตุผลเดียวเท่านั้น นั่นก็คือเขาเป็นศิษย์พี่ผู้ชี้แนะเด็กใหม่ในปีนี้ และศิษย์คนนั้นก็เป็นศิษย์คนเดียวที่ได้รับการยอมรับให้เป็นศิษย์ของคณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณ นั่นก็คือหลีจือมู่ ศิษย์พี่ผู้ชี้แนะของหลีจือมู่ออกตัวพูดเพื่ออูเสวีย ไม่มีใครสักคนคิดว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นได้ ผู้เยาว์คนนั้นต่อว่าเล็กน้อย แล้วจากมาพร้อมเพื่อนของเขา หลังจากที่เดินห่างออกมาแล้ว เพื่อนของเขาก็ถามว่าทำไมอยู่ๆเจ้าถึงปกป้องอูเสวียล่ะ เจ้าไม่โกรธที่เขาพยายามขโมยตำแหน่งของหลีจือมู่แล้วหรอ ผู้เยาว์คนนั้นก็ตอบพร้อมกับหัวเราะอย่างดูถูกตัวเองว่าข้ามันตาบอดเลยกล่าวหาอูเสวียว่าขโมยตำแหน่งของหลีจือมู่ แต่ตอนนี้ต่อให้เจ้าฆ่าข้าให้ตายข้าก็ไม่เชื่อคำพูดพวกนั้นอีก ผู้เยาว์คนดังกล่าวนั้นเคยมองอูเสวียด้วยความไม่พอใจเป็นอย่างมาก แต่ในป่าประลองวิญญาณนั้น หลังจากที่เขาปกป้องหลีจือมู่ไม่ให้โดนทำร้ายแล้ว หลีจือมู่ไม่เพียงไม่แสดงความขอบคุณเขา แต่กลับอ้อนวอนขอร้องให้ฟ่านฉียอมรับตัวเองเข้ากลุ่มเพียงคนเดียว ซึ่งนั่นก็ทำให้เขาโกรธเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตาม กลับเป็นอูเสวีย คนที่เขาแอบชิงชัง ที่ทิ้งยาไว้ให้พวกเขาโดยไม่พูดอะไรเลยแม้แต่น้อย และก็ต้องขอบคุณยาพวกนั้น ที่ทำให้กลุ่มของพวกเขาฟื้นตัวกลับมาได้อย่างรวดเร็ว และจบงานล่าวิญญาณมาได้อย่างสมบูรณ์ ถ้าไม่ใช่เพราะความใจดีของอูเสวียแล้วล่ะก็ กลุ่มของพวกเขาก็คงตายในป่าประลองวิญญาณอย่างน้อยก็ครึ่งหนึ่งแล้ว หลังจากนั้นเขาก็เข้าใจในที่สุด ว่าข่าวลือที่หลีจือมู่ปล่อยออกมานั้น มันเชื่อถือไม่ได้